สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะครับว่ารอบนี้คำนวณดวงดาวแล้วมีดาวอะไรกันบ้าง สวัสดีครับช่องทางการติดตามอาจารย์พงศกรมีด้วยกันทั้งหมดสามช่องทางนะครับดังนี้ครับ ช่องทางที่หนึ่งคือช่อง YouTube ที่ท่านดูอยู่ณตอนนี้นะครับ หรือค้นหาโดยคำว่าใช้ชื่อว่าอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ เมื่อขึ้นแล้วขึ้นช่อง YouTube นี้แล้วท่านก็ต้องกดคำว่าติดตามนะครับเมื่อกดติดตามเสร็จท่านก็ไปกดกระดิ่งนะครับ กดตรงกระดิ่งนะครับเสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่าทั้งหมดตัวหนังสือนะครับท่านต้องกดคำว่าทั้งหมด การที่กดทั้งหมดเนี่ยเวลาอาจารย์มีรายการใหม่ๆขึ้นไปนะครับมันก็จะเด้งไปแจ้งเตือนท่านทันทีว่าตอนนี้รายการใหม่ออกแล้วนะครับ เป็นการแจ้งเตือนทาง YouTube อัดโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ดีเลยนะครับท่านจะได้ไม่ต้องหลงว่าเอ้ยเดี๋ยวอาจารย์ออกอะไรจะไม่ได้ดูหรืออะไรอย่างนี้นะครับจะไม่หลุดทุกการติดตามเลย ส่วนช่องทางที่สองนะครับได้แก่ Facebook Fanpage นะครับ เข้าไปใน Facebook นะครับท่านเซิร์ชคำว่าอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับ จะขึ้นรูปข้างๆตามที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ อืม ขึ้นรูปนี้ก็คือรูปที่อาจารย์ไปออกรายการสามแซ่บที่ทำนายดวงด้วยวิชาใบไม้ให้กับคุณชมพู่นะครับ อ่านะครับตอนนี้ท่านก็ต้องเข้าไปกด ติดตามไว้ที่นี่นะครับ อาจารย์จะใช้ Facebook ตัวนี้เป็นหลักนะครับมันจะมีอีกตัวเป็นเฟซสำรองซึ่งหน้าปกจะใช้เป็นรูปคุณกะละแมที่อาจารย์ดูในรายการสามแซ่บนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะใช้รูปตรงคุณชมพู่เป็นหลักนะครับให้กดติดตามอันนี้ไว้ช่องที่สองนี้จะไม่พลาดทุกข่าวสารเช่นกันนะครับมีอะไรก็เราก็มาพูดกันตรงนี้มาคุยกันตรงนี้ได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จะประกาศข่าวเช่นจะเปิดให้ขอเลขโสรถพารวย นะครับวันที่เท่าไหร่เวลาไหนไม่เกินเวลาไหนพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับอาจารย์ก็จะมาปะไว้ตรงนี้ให้ว่าคุณต้องมาดูคำนะคำประกาศตรงนี้โอเคถึงวันคุณก็ไปขอที่ไลน์ นะครับก็คือช่องทางที่สามซึ่งจะพูดต่อไปนี้นะครับ ช่องทางที่สามคือ ไลน์ ไอ ดี แอท พี พี สองสี่ห้าหก นะครับท่านต้องใส่ชื่อตรง ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้นะครับ แอท พี พี สองสี่ห้าหก แล้วก็จะขึ้นรูปอาจารย์คุณก็ทักแชทมาได้เลยนะครับทักแชทเอามาก่อนนะครับ เดี๋ยววันที่อาจารย์ขอให้ เดี๋ยววันที่อาจารย์เปิดให้ส่งคำขอเลขโสรถพารวย คุณก็มาขอที่ตรงไลน์ตัวนี้นะครับ เงื่อนไขคุณต้องทักเข้ามาก่อนวันหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณคุณมาทักตอนที่วันที่ขอเลยที่ประกาศอันนี้อาจารย์จะขอสงวนสิทธิ์เอาไว้ ต้องยกยอดให้คุณไปขอรอบหน้างวดถัดไปนะครับแต่ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอได้ปกตินะครับ มีทั้งหมดด้วยกันสามช่องทางดังที่กล่าวมานี้นะครับจะขออธิบายนิดนึง Facebook Fanpage เนี่ยอาจารย์เอาไว้ประกาศข่าวเพื่อว่าถ้าเกิดมาถามทีละคนอาจารย์ตอบไม่ไหวนะอาจารย์ก็จะใช้มาตอบหรือประกาศรวมตรงนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเวลาอาจารย์มีอะไรไลฟ์สดที่ Facebook อาจารย์ก็จะมาไลฟ์ตัวนี้นะครับก็จะประกาศตรงนี้ประกาศตรงนี้ก่อนนะครับส่วนการ ขอเลขโสรถให้ไปขอที่ ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้อาจารย์จะได้ดูทีเดียวพร้อมกันทุกคนเลย
เมื่อรอบที่แล้ววันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ อาจารย์พงศกรให้ หก สาม สอง นะคะ มาหนึ่งตัวจับคู่ให้ด้วยนะคะ ก็ ออกเลิกบนนะคะ ศูนย์หกแปด เลิกล่างออก เก้าศูนย์ ค่ะ
ก็ไปเข้าหกแปดเฮงปังดังรวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้นะครับว่าอาจารย์จะให้ดาวอะไรกัน
ค่ะ รอบนี้อาจารย์พงศกรให้เลขอะไรบ้างคะ
ครับรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาเนี่ยเราจะคำนวณอ่ะจะมีด้วยกันสามตัวทุกงวดนะครับการคำนวณเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาคือการคำนวณดวงดาวท้องฟ้าในหลักของโหราศาสตร์นะครับอาจารย์ก็จะไปดึงดาวออกมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้สามตัวทุกงวดเป็นค่าคงที่นะครับอ่ารอบนี้จะได้ดาวอะไรกันบ้างมาดูกันนะครับอาจารย์หินจนสวยเนี่ยดาวตัวแรกก็คือดาวจันทร์ครับ
เลขสองค่ะ
ดาวตัวที่สองก็คือดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
ดาวตัวที่สามคือดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
ครับก็มีสองหกสามนั่นเองนะครับ ในสองหกสามเนี่ย มันก็จะมี ดาวจันทร์อยู่ที่สิบเอ็ดองศายี่สิบสามลิบดานะครับได้ตำแหน่งของทลิโทเลิกโดนตำแหน่งของทลิโทเลิกพอดีนะครับดาวอังคาร คือเลขสามนั่นเองนะครับได้สิบสององศายี่สิบแปดลิบดาได้เทวีแห่งเลิกโดนนวางลูกพิษคือพิษคุดนะครับส่วนดาวศุกร์นะครับ หรือเลขหกนะครับ ได้แปดองศาหนึ่งลิบดานะครับโดนพิษนาคแล้วก็ทลิโทเลิกนะครับก็เท่ากับว่าดาวที่อ่อนองศามากที่สุดก็คือดาวหกนะครับต่อมาก็คือดาวจันทร์แล้วก็ดาวอังคาร ก็คือเอาใหม่นะครับเลขหกเลขสองและเลขสามนะครับเลขสามก็จะแก่กว่าเลขหกนะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับ อาจารย์ก้อยครับเดี๋ยวจับคู่ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวจันทร์ก่อนครับ
เลขสองนะคะ จับคู่ได้เป็น สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด และ สองแปด ค่ะ สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด และสองแปดค่ะ
ครับดาวตัวที่สองก็คือดาวศุกร์ครับ
ดาวศุกร์นะคะ จับคู่เป็น หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด และหกเก้าค่ะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด และหกเก้าค่ะ
ครับเดี๋ยวดาวตัวที่สามก็คือดาวอังคารเลขสามนั่นเองครับอาจารย์ก้อย
ค่ะ ดาวอังคารนะคะ จับคู่ได้เป็น สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด และสามเก้าค่ะ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด และสามเก้าค่ะ
ครับก็ครบกันแล้วทั้งสามตัวนะครับสามดาวเด่นนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อว่ารอบนี้อาจารย์จะให้ดาวดับอะไรนะครับ เดี๋ยวเราตามดูกันได้เลยครับ
ดาวดับรอบนี้อาจารย์พงศกรให้เลขอะไรคะ
ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าดาวดับเนี่ยก็คือดาวที่ไม่ส่องแสงหรือดาวที่มันดูแล้วมันไม่สวยหรือไม่ค่อยน่าจะมานะครับ อ่าเรามาดูกันครับว่านี่รอบนี้เลิกบน ตำแหน่งหลักหน่วยอาจารย์ให้ดับเลข เลขหนึ่งครับ หรือดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นเลิกล่างนะครับ หลักหน่วยดาวดับ ได้แก่ดาวจันทร์ครับ
เลขสองค่ะ
ครับก็คือสรุปเลิกบนหลักหน่วย
ดาวอาทิตย์เลขหนึ่ง
ดาวอาทิตย์ ครับ <laughs> เลิกล่างดาวจันทร์
เลขสองค่ะ
ครับผมตามนี้ครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ
ท้ายนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีโชค โชคดีกันทั่วหน้า สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ